สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศศินาช้างเย็นและคณะ เป็นนักศึกษาสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ ชั้นปีที่ 3 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ที่จะทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ หรือว่าเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความต้องการของนักศึกษา และเป็นการประชาสัมพันธ์ของสาขารัฐประศาสนศาสตร์ ให้กับบุคคลภายนอก หรือน้องๆ บุคคลที่สนใจเข้ามาดูหรือว่าเข้ามาศึกษาข้อมูล จะเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความต้องการที่นักศึกษานั้นคาดหวัง อยากให้สาขา รัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยปรับปรุง หรือว่าแก้ไขในสิ่งที่นักศึกษานั้นคาดหวังที่จะได้รับ ที่จะสะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายทางวิชาการ หรือจะเป็นการออกไปดูงานนอกสถานที่ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยการไปดูงานนอกสถานที่ของเราเนี่ยมีน้อย หรือจะเป็นการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับนักศึกษาเอง เช่นการออกไปแข่งขันทักษะทางวิชาการ ที่นอกเหนือจากการแข่งขันทักษะทางพจนก เราเนี่ยได้รับเสียงสะท้อนมาจากนักศึกษาที่จบไปแล้ว และนักศึกษาในปัจจุบัน ดังคลิปต่อไปนี้ค่ะ
เรานะครับอยากเห็นสาขาครับพัฒนาอะไรบ้างนะครับ ซึ่ง สิ่งที่ผมอยากเห็นสาขาของเรานะครับ พัฒนานะคือ การสอนนะครับในรูปแบบการสอนก็คือการสอนให้นักศึกษานะครับ ได้รู้จักการนำ AI หรือว่านำเทคโนโลยีนะครับ มาใช้ในระบบของภาครัฐนั่นเองนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับต้องถือว่าโลกของเรานะครับขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีหรือว่า AI นั่นเอง ซึ่งหากเรามองดีๆนะครับ เราจะมองเห็นถึงประโยชน์ของมัน และเราก็ต้องรู้ถึง โทษของมันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วหากเรารู้สองสิ่งนี้เราก็จะสามารถใช้ประโยชน์จาก AI และเทคโนโลยีในการทำงานได้
ให้มีการเพิ่มบุคลากรและอาจารย์ในการสอนให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ ในการสอน อยากให้ เพิ่มการแข่งขันทักษะด้านวิชาการมากขึ้นครับ
อยากให้สาขาพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอน ให้เข้ากับโลกในปัจจุบันมากขึ้นครับ ให้ตรงประเด็น สอนหลักสูตรให้ไปใช้ได้จริงใน ชีวิตจริงครับ แบบ สอนแล้วเอาไปทำได้จริงตรงกับสายงานที่เราต้องเอาไปฝึกงานนะครับ
สิ่งที่อยากให้ต่อยอดพัฒนาในอนาคตนะคะ ก็คือเรื่องการ จัดการติวให้นักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาไปแล้ว หรือว่าเพิ่งจบการศึกษา เพื่อที่จะนำความรู้ทั้งหมดที่เราเรียนเนี้ยไปสอบใน สายราชการต่อไป เช่นกพหรือว่าท้องถิ่นอะไรอย่างนี้นะคะ
ผมอยากให้ต่อยอดเรื่องการขยายพื้นที่ของสาขาครับ เพื่อที่จะได้รองรับนักศึกษาที่มาเรียนในอนาคตครับ แล้วก็อยากให้มีเทคโนโลยีใหม่ๆพัฒนาด้วย แล้วก็ อยากให้มีการเตรียมความพร้อมเรื่องการสอนครับ เพื่อที่นักเรียนจะได้มีประสิทธิภาพในการเรียนมากขึ้น
คาดหวังว่าสาขาจะนำหลักสูตรการเรียนการสอนไปพัฒนาครับให้มันดียิ่งขึ้นครับ นักศึกษาจะได้มาเรียนสาขานี้เยอะๆครับ แล้วก็ คาดหวังว่าจะ ให้มีการนำเทคโนโลยีครับมาพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ เพื่อการเรียนการสอนของนักศึกษาครับมันจะได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยครับ เวลาไปฝึกงานหรือว่าไปอะไรเงี้ยครับมันก็จะได้มีประสิทธิภาพ แล้วก็ สาขาก็จะได้ผลิตนักศึกษาที่มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ
ผู้จัดทำหรือนักศึกษาที่มีความคาดหวังว่า สิ่งที่ได้รับข้อมูลมาหรือว่าสิ่งที่นักศึกษาได้สะท้อนไป ทางสาขาจะนำไปพิจารณาหรือว่าปรับปรุงแก้ไข หรือพัฒนาสาขาให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้มีนักศึกษาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขอขอบคุณผู้ที่ให้คำปรึกษาค่ะ